สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง โบเปิดภาพคู่ภาพแรกสมัยก๊อตแอบชอบ จนต้องมาขอร่วมเฟรม ชั่วโมงต้องมนนี้ไม่มีใครไม่หลงอำพลหนุ่มหล่อมาดเท่ในละครกระเช้าสีดา รับบทบาทโดยก๊อตจิรายุที่ตอนนี้โด่งดังสุดๆ สาวน้อยสาวใหญ่สาวแท้สาวเทียมโด่งรักไปตามๆกันกับรอยยิ้มพิฆาตที่กระชากใจสุดๆ แถมตอนนี้กระแสละครก็มาแรงกวาดเรตติ้งไปถล่มทลาย หล่อออร่าจนขึ้นแท่นสามีแห่งชาติแล้ว อีกหนึ่งตำแหน่งต้องยกให้เขาเลย คือคลั่งรักหนักมากกับแฟนสาวโบเบญจวรรณที่คบกันมามากกว่า 8 ปี ซึ่งหนุ่มก๊อตเคยเล่าว่าเคยตามโบในไอจีมาก่อน และให้รุ่นน้องไปขอเบอร์ให้ เขาเป็นผู้หญิงสวยที่ทำกิจกรรมหลายอย่าง เจอครั้งแรกก็ไปขอถ่ายรูป เราก็มุ่งตรงไปเลย ล่าสุดสาวโบก็จัดให้แฟนๆตามคำขอเปิดภาพคู่ภาพแรกและภาพคู่ล่าสุด บอกได้เลยว่าตลอด 8 ปีที่ผ่านมาทั้งคู่หวานฉ่ำ เสมอต้นเสมอปลายมาโดยตลอดจริงๆ อดลุ้นไม่ได้ว่าอีกไม่นานจะมีข่าวดีเหมือนคู่อื่นๆบ้างไหม